ครับสวัสดีครับทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับ วันนี้ผมก็ได้นำมาตัวเลขนะครับจากชุดสองตัวนะครับสองตัวบนล่าง นำมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับตัวเลขของเรานะครับ เน้นมาที่หกชุดนะครับก็ ลองดูไว้เป็นแนวทางนะครับก็ว่าตัวเลขของเราก็ไม่เยอะนะครับ สถิติของเราก็เข้ามาแล้วที่เก้างวดนะครับงวดนี้จะเป็นงวดที่สิบหรือไม่นะครับก็ลองดูเป็นแนวทางเอาไว้นะครับตามที่สถิติของเรานะครับ แล้วก็มาดูกันเลยนะครับ เลขที่ออกมานะครับหกศูนย์สามนะครับล่างเจ็ดเก้านะครับเราใช้ สิบบนแล้วก็สิบล่างนะครับมาบวกกันนะครับสิบบนก็คือเลขศูนย์นะครับสิบล่างคือเลขเจ็ดนะครับ ศูนย์บวกเจ็ดนะครับเราก็ได้มาที่เจ็ดนะครับเราจะบวกแปดคงที่นะครับก็ได้มาที่เลขห้านะครับ ส่วนด้านนี้นะครับเราจะใช้นะครับหลัก หน่วยล่างนะครับคือเลขเก้านะครับเก้าจะลดแต้มลงมานะครับเก้ามาก็ลดแต้มมาเป็นแปดนะครับแปดบวกห้าเราก็ได้มาที่สามนะครับ สามมาบวกแปดก็ได้หนึ่งนะครับเราได้มาที่แปด สาม หนึ่งนะครับด้านนี้ก็ได้มาที่เจ็ดและห้านะครับ เลขที่ออกมานะครับหกสองหกล่างเจ็ดแปดนะครับแล้วเข้ามาที่เจ็ดแปดนะครับ มาดูงวดนี้นะครับงวดนี้ก็เหมือนเดิมนะครับสิบบนสิบล่างนะครับสองบวกเจ็ดนะครับสองบวกเจ็ดเราก็ได้เก้า เก้าบวกแปดก็ได้เจ็ดนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับเราใช้หลักหน่วยนะครับคือเลขแปดนะครับเลขที่ออกมาคือเจ็ดแปดนะครับเราใช้แปดมันลดแต้มลงมาเป็นเจ็ดนะครับ บวกห้านะครับเราก็ได้มาที่สองนะครับสองบวกแปดก็ได้ศูนย์นะครับ ด้านนี้ก็ได้เก้ากับเจ็ดนะครับด้านนี้ก็ได้เจ็ด สอง ศูนย์นะครับเลขที่ออกมานะครับ สี่แปด หนึ่งนะครับสี่แปดหนึ่งล่างเข้าศูนย์นะครับเข้ามาที่เก้าศูนย์นะครับก็ ถือว่าเดิน บนเดินล่างนะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ครับก็มาดูกันเลยนะครับเพราะว่าท้ายคลิปก็จะมาแนะนำ การคำนวณอีกเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ก็ดูให้เป็นแนวทางนะครับ อันนี้ได้มาที่เจ็ดและห้านะครับเก้าสี่สองนะครับเลขที่ออกมาก็คือ ห้าเก้าแปดล่างเจ็ดเก้านะครับเข้ามาที่เก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่หกหนึ่งนะครับหนึ่งหนึ่งหกล่างหนึ่งเจ็ดนะครับ อันนี้ก็ได้สองกับศูนย์นะครับสองกับศูนย์ก็ได้หกได้หนึ่งได้เก้านะครับเลขที่ออกมาหกเก้าศูนย์ล่างหกศูนย์นะครับเข้าบนและล่างนะครับ มาดูงวดนี้นะครับงวดนี้ก็ได้ห้ากับสามนะครับส่วนด้านนี้ได้เก้าสี่สองนะครับ <coughs> เลขที่ออกมานะครับห้าเก้าสามล่างสี่สองนะครับก็เข้ามาที่เก้าสามนะครับ มาดูงวดนี้นะครับงวดนี้ก็เหมือนเดิมนะครับห้าศูนย์สี่ล่างสามศูนย์นะห้าสามหนึ่งนะครับเข้ามาที่สามหนึ่งนะครับ อ่านี่ก็เข้ามาที่สามศูนย์นะครับห้าศูนย์สามล่างแปดเก้านะครับ สำหรับงวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับเลขที่ออกมาก็คือหก สามสามหกล่างสองหนึ่งนะครับเข้ามาที่สามหกนะครับ มาดูงวดนี้นะครับงวดนี้จะเดินต่อหรือไม่นะครับ เลขที่ออกมานะครับสามสามหกล่างสองหนึ่งนะครับเราใช้สิบบนสิบหน่วยล่างนะครับ สามบวกสองนะครับสามบวกสองเราก็ได้ห้านะครับบวกแปดคงที่เราก็ได้สามนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ หลักหน่วยก็เลขหนึ่งนะครับหนึ่งมาก็ลดแต้มมาเป็นศูนย์นะครับ ศูนย์บวกห้าเราก็ได้ห้า ห้าบวกแปดก็ได้สามนะครับก็ได้มาที่ ศูนย์ห้าสามนะครับส่วนด้านนี้ก็ได้มาที่ห้ากับสามนะครับก็ลอง อไปพิจารณาดูนะครับเผื่อชอบนะครับ ตัวเลขก็เหมือนเดิมนะครับเราใช้เหมือนเดิมนะครับศูนย์บวกแปดนะครับ ศูนย์บวกแปดเราก็ได้แปด แปดบวกแปดก็ได้หกนะครับเราจะ ใช้ตัวเก่าตัวเดิมนะครับเลขที่ออกมาตัวเดิมนะครับหนึ่งมาก็ได้มาที่ศูนย์นะครับศูนย์บวกห้าก็ได้แปดห้าได้ ศูนย์บวกห้าก็ได้ห้านะครับห้าบวกแปดก็ได้สามนะครับก็เข้ามาทุกงวดนะครับ วันนี้จะเดินต่อหรือไม่ก็เป็นงวดที่สิบนะครับว่าจะเดินต่อหรือไม่ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ครับผมได้จับชุดไว้ก็มีดังนี้นะครับเผื่อชอบก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคดูนะครับเผื่อชอบตัวไหนก็จัดนะครับไม่ชอบก็ ดูไว้เป็นแนวทางนะครับตัวเลขของเราก็ ย่อมมีเข้ามีหลุดนะครับ ครับก็ ผมได้จับเพิ่มอีกสองตัวนะครับสองตัวคือศูนย์นะครับอาจจะเป็นเก้าได้นะครับศูนย์โดยมากอาจจะเป็นเก้านะครับ ถ้าเก้ามาก็มีอยู่นะครับเก้าสามกับเก้าห้านะครับเก้าสาม เก้าห้านะครับ เน้นออกมานะครับคือหกชุดนะครับหกชุดก็เลขซ้ำกันอยู่ที่สามห้ากับห้าสามนะครับก็ ลองไปพิจารณาดูนะครับ ครับได้มาที่ศูนย์สามศูนย์ห้านะครับศูนย์สามศูนย์ห้าแล้วก็สามสาม สามห้าแล้วก็ห้าห้า แล้วก็ห้าสามนะครับก็เลข ไม่เยอะนะครับ แต่ตัวเลขก็ สามสาม ห้าห้านะครับก็ <laughs> นะครับก็ไม่มีกี่ชุดนะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ศูนย์นะครับอย่าลืมนะครับอาจจะเป็นเก้าได้นะครับ ถ้าศูนย์เป็นเก้าก็มีอยู่เก้าสามกับเก้าห้านะครับลองไปพิจารณาดูนะครับ ครับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอ ทุกท่านจงโชคดีเหมือนเดิมนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ